สร้างเอาไว้อะ
ความตั้งใจจะสร้างพระแม่ลักษมีมาตั้งนานแล้ว
เป็น10
แต่
เป็น
ปี
ไม่สำเร็จสักทีใช่
10 ปี
ใช่
ไหม
ไม่สร้างไม่ได้คือหนึ่งคือ อาจจะแบบบารมีหรือบุญอะไรต่างๆที่มันไม่สมพงษ์กันสักทีอะไรเงี้ยเพราะว่าไปขอประมาณแบบไม่ต่ำกว่า10วัด
ค่ะ
จะไปขอสร้าง
คือไปขอสร้างไปแบบพยายามว่าเราเนี่ยมีความเชื่อมีความศรัทธาพระแม่ลักษมีมานานมากๆแล้วแต่ว่าอยากจะสร้างท่านให้คนมากราบไหว้บูชาอะไรเงี้ย
ฮะ อืม
ไม่มีที่ไหนอนุญาตหรือว่าบางที่ไปก็ไม่มีที่หรือคือเจออุปสรรคตลอดอะค่ะ
ค่ะ
อืม
จะเล่าให้ฟังตั้งแต่เด็กจนโตในฐานะสนิทกันมาก
ใช่
ไอ้วุ้นน่ะ ฉันจะชอบมีคำถามคือพวกเราไม่ได้มีอะไรมันเป็นพิธีกรที่มีรายได้สูง อ่ะ
อืม
เขาคือคนแรกที่ลงไอจีอะค่ะ
ถูกปรากฏว่าฉันก็บอกอีวุ้นกูถามมึงจริงๆเถอะ
<laughs>
ถ้ามึงจะเรียกอีวุ้นจริงๆถ้ามึงจะสมมติมึงจะเช่าบ้านอ่ะ
ใช่ อืม
อยู่อ่ะแล้วเสียเดือนละแสนกว่าบาทอ่ะ
อืม
มึงไม่ไปผ่อนเอาดีกว่าวะ
อืม
เช่าคอนโดอ่ะ
ไม่ซื้อ ใช่
ไม่ใช่บ้านนะ
คอนโด
เมื่อก่อนเช่าเอาเหรอไม่
คอน
เมื่อก่อน
ซื้อเหรอ
เช่า
อยู่โรงแรม
เพื่อให้อยู่ใกล้ๆกับพระแม่
ฮะ
โรงแรม
ลักษมี
<laughs> อยู่โรงแรม
เดือนละเป็นแสนแสนเดือนเท่าไหร่แกบอกมาสิ
ก็เป็นแสน
อยู่ทำไมโรงแรมทำไมไม่อยู่บ้าน
นี่ไง
ไม่คือจริงๆอ่ะวุ้นอะมีบ้านมีคอนโดใช่ไหมแต่บ้านอ่ะอยู่ไกลที่ทำงานก็เลยมาอยู่คอนโดแล้วซึ่งคอนโดที่วุ้นอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือตอนนั้นก็คือขายไปแล้วแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือหาคอนโดที่มันหรือว่าที่อยู่อ่ะที่มันอยู่ตรงถนนวิทยุ
อ๋อ
ค่ะ
เพราะว่าอยากให้ใกล้
ใกล้พระแม่ลักษมี
พระแม่
มองให้เขาเห็น
ไม่ก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นใช่แต่ว่าพอไปถึงอ่ะ
ให้เห็นพระแม่ลักษมี ในเอรีเดียวกันใช่ไหมฮะพี่
ใช่วุ้นรู้สึกว่าวุ้นก็ไม่ได้รู้หรอกว่าตรงนั้นคือพระแม่ลักษมีเพราะคงมีโรงแรมที่ใกล้กว่านั้นแต่
ทุกที่
อืม
ว่าวุ้นมาที่โรงแรมเนี้ยแล้ววุ้นรู้สึกว่ามันแบบมันไม่ได้ใหญ่มากห้องที่วุ้นอยู่ก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่วุ้นรู้สึกเหมือนได้อยู่บ้าน feel ดีงานดีทุกอย่างดีในชีวิตดีหมดเลยแบบเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยคือบ้านของเรา
อืม
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็พี่มดดำไปก็เลยบอกเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยว่าแบบมันใกล้กับพระแม่ลักษมีเขาก็อาจจะอยากคุ้มครองเราอยู่ใกล้ๆ
อยากให้มาอยู่ใกล้ๆ
ใช่
แล้วก็ส่งเสริมให้เราการงานดีเพื่อได้มีเงินมาจ่ายค่าโรงแรม
ใช่ มีคนมาจ่ายค่าเช่า
จริงน็อตอันนี้คือเหตุผลที่ฉันฟังแล้วจนถึงวันนี้จนแก่แล้วเนี่ยนะแก่อายุ4เออว่ะ
<laughs> มันใช่เหรอ
เราลองมาทบทวน ไอ้วุ้นเป็นคนหนึ่งที่ได้รับงานง่ายๆ
เออจริงงานเขาง่ายจริงๆเป็นยุคแรกๆที่แค่อยู่บ้านโพสไอจีก็รับเงินเป็นแสนเป็น
เขาก็บอกเราเขาคือรุ่น
มันเป็น
เออ
แรกค่
ช่วง
เป็นรุ่นแรกๆ
ะ
สมัยก่อน
แล้ว เยอะมาก
เมื่อก่อนเอางี้ดีกว่า
มันเป็นยุคมันเป็นยุค
พวกเราทำงานกันอะ 7-8 พันแกไปเดินแบบ 7,000 ฉันเป็นพิธีกร
ใช่
8,000 นะ
ค่ะ
อืม
เมื่ออีนี้ 3-4 หมื่นนะ
อ๋อ
อืม
ช่วงนั้น
ช่วงนั้นชแน
ใช่
ช่วงที่เราจะเจอทุกวัน
ลวีไงเขาดังไง
Channel V
จริงๆพวกเราอีน็อตไปแต่งหน้าแต่เช้านะ
จริง
7,000 นะ
อืม
พี่น็อตเป็นนาย
ถูกว่า
ใช่เป็นนายแบบ
แบบนายแบบ
ฉันเป็นพิธีกรภาคสนาม
7,000 8,000
8,000 บาท
อืม
แต่ไอ้วุ้นเดินเฉิดฉายแป๊บเดียว
สวยๆอยู่
3-4 หมื่น
อืมจริง
ใช่
นี่เคยวุ้น
<laughs> ทำไม
แล้วมันก็มีของมันอย่างไงมาตลอดนะ
อืม
คือมันเหมือนเป็นช่วงอะ
อย่าง ใช่ไหม
ช่วงสมมติช่วงเป็น VJ อะช่วงสิ่งที่ฮิตมากๆตอนนั้นก็คืออีเวนต์
ค่ะ
อืม
แล้วก็เราเลยได้งาน MC ช่วงนั้นก็เลยได้หลังจากนั้นอีกยุคนึงก็คือยุค
อืม
ใช
IG
่
เราก็เล่นเยอะ โพสต์เยอะก็
มีคนติดตาม
เขาคือ
เลยมีคน
เยอะ
ผู้ทรงอิทธิพลด้านไอจีคนแรก
จ้าง
ใช
ค่ะ
ก็เราก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยคนอื่นเขาไม่รับหรือเปล่าสมัยก่อนเราเจอพวก
่ อืม
อ๋อเขารับกันหมดแล้วเธอเงินอ่ะ
แบบเพื่อนๆนางเอก ไม่สมัยเนี้ยเขารับแต่สมัยก่อนนะวุ้นถามแบบรุ่นน้องที่แบบดังๆเลยเขาบอกมันมีข้อจำกัดเขาอาจจะรับไม่ได้บ้างแต่เราคือแบบไม่มีข้อจำกัดอะไรเป็นอิสระมากๆก็คือรับได้ทุกอย่างอะไรแบบนี้แบบหลายแบรนด์หลายทุกสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รับหมดเลย อืม
แล้วก็พอยุค IG ตอนนี้ก็เริ่มของสำหรับวุ้นก็เริ่มซาแล้วก็ตอนนี้ก็ต้องทำธุรกิจละ
TikTok ไหมเป็นธุรกิจตัวเอง
ทำธุรกิจ
TikTok ก็ไม่ได้ใช่
ต้องถามบุญเดี๋ยวค่อยถามบุ๋ย
ได้ค่ะ
ความผูกพันที่รู้ว่านี่ อย่าลืมนะ พ่อแม่นางทำงานอยู่การบินไทยนะ
อืม
อืม
ใช่
คือเป็นแบบคนขับเครื่องบินนะ
อ๋อเหรอคุณพ่อเป็นนักบินเหรอ
อยู่การบินไทยก็ทำไม่เป็น
อยู่การบินไทย
In-flight Manager อยู่
In-flight Manager
อ๋
แม่ด้วย
คุณแม่ก็เป็น In-flight
อคุณแม่ด้วยโอ้
คุณแม่ก็เป็น In-flight Manager
Manager
โอ้
ทั้งพ่อทั้งแม่วุ้นเนี่ยเป็น In-flight Manager นะ
อืมอืม
ค่ะ
แต่อยู่ดี
อืม
ที่บ้านก็ไม่ได้มีคนมาเชื่ออะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่มีหมายถึงแบบคือพ่อแม่เนี่ยเอาตรงว่าไม่มีใครรู้จักด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่
พระแม่ลักษมีไม่รู้จัก
ไม่ได้มูเลยเหรอคะที่บ้าน
วันแรก
ไม่มีการมูคุณพ่อเป็นคริสต์ด้วยซ้ำ
เป็นคริส
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆคุณพ่อก็เป็นพุทธด้วยค่ะแต่ว่าเขาโตมาแบบคริสต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็เหมือนกับไหว้พระเขาก็ให้เราสวดมนต์ไหว้พระปกติ
ครับ อืม
แล้วก็ไม่มีใครแนะนำว่าสายเทพคืออะไร
อืม
ค่ะ
จนเราแบบอาจจะดู ข่าวบ้างสมัยก่อนยังไม่เข้าวงการก็อาจจะเห็นข่าวว่าดาราเขาไหว้พระพิฆเนศ
ครับ
อืม
ใช่ไหมคะ
เราก็ไหว้ด้วยเพราะเรา
พวกเรารู้จักพระพิฆเนศ
เรา
จะทำงานวงการบันเทิง
กันอยู่แล้ว
ใช่แต่ตอนนั้นอ่ะพอเรายังไม่เข้าวงการเนี่ยก็เริ่มมีคนมาทักแล้วเหมือนแบบ
ค่ะ
อยู่ดีๆอ่ะคือคุณแม่ก็พาไปไหว้พระที่วัดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็จะมีเหมือนเป็นเหมือนพ่อปู่ที่แบบมีองค์อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้วุ้นก็แล้วแต่บางคนเขาอาจจะแบบ
ครับ
แล้วแต่ความเชื่อ
แล้วแต่ความเชื่อจริงๆแต่ว่าวุ้นได้ไปสัมผัสมาก็เหมือนดูดวงบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาทักเราว่ารู้จักพระแม่ลักษมีไหม
ค่ะ
อืม
แบบเขาแบบดูแลเรานะคุ้มครองเราแล้วเดี๋ยวโตขึ้นอ่ะเดี๋ยวอีกในอนาคตอ่ะเราจะเป็นเสาหลักของบ้าน
คุ้มครองเราอยู่นะ อ๋อ
เราจะมีชื่อเสียง
ครับ
อืม
ซึ่งวุ้นแบบตอนนั้นยังไม่เข้าวงการนะยังเด็กมากแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีทางฉันไม่มีทางทำอะไรนะไม่มีความมั่นใจขี้อายแล้วก็ไม่ได้เคยอยากเป็นดาราเลยตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเขาทำนายมาแบบนี้ก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ก็ได้ยินมาตั้งแต่ตอนนั้น
อืม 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 ครับ อืม
พอเข้าวงการมาก็เลยแอบนึกถึงเหมือนกันว่าเคยมีคนทักจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
นั่นคือจุดเริ่มต้นของการได้รู้จักพระแม่ลักษมี
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
พอเขาพูดตรงปุ๊บเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยหรือจะเป็นเรื่องจริงก็เลยเริ่มศึกษาเรื่องพระแม่ลักษมีมากยิ่งขึ้น
หรือจะเป็นเรื่องจริง ก็เลยศึกษาแล้วก็ พอเริ่มเข้าวงการแล้วอ่ะก็เลยบูชาท่านเช่ามา
แล้ว
อ๋อ
บูชา
พอเริ่มบูชาแล้ว
วันแรกที่ตัวเองมาเป็นยังไง
เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็จริงๆจริงๆเราอ่ะรู้สึกแบบอุ่นใจอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนรู้สึกว่าเวลามีอะไรอ่ะชีวิตเราอ่ะจะเหมือนแบบสุขมากกว่าทุกข์เหมือนแบบเวลาความทุกข์เข้ามาแป๊บเดียวเราก็หายอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเรามีพลังอะไรบางอย่างที่คุ้มครองเราอยู่อ่ะ
อืม
อืม
ซึ่งมันแล้วแต่คนจะเชื่อนะแต่อย่างพระแม่เนี่ยเขาก็จะเชื่อช่วยเรื่องการงานใช่ไหมคะธุรกิจ
ครับ
เรื่องอะไรนะความ
ความร่ำรวย
ความร่ำรวย
ความรักความ
ร่ำรวย
ความ
รักด้วยไหม
ความรัก
แต่เราไม่ได้บอกว่าเรารวยนะเราพูด
สวยงาม ความรักฉันไม่เชื่อไอ้วุ้น
อืม
มันต้องเลือกไงเอางานหรือความรักเนอะ
เราไม่เคยอ่ะเดี๋ยวก่อนเพราะความรักอ่ะเรา
ฉันไม่เชื่อเพราะฉันอยู่กับแกมาฉันไม่เชื่อ
ฉัน ไม่เคยขอไงพี่มอสฉันไม่เคยขอความรัก
ขอแต่เรื่องงาน
ขอแต่เรื่องงานเรื่องเงิน
จริงๆฉันน่ะถ้าฉันขออาจจะดี <laughs> แต่ว่าฉันน่ะไม่เคยขอเพราะฉันไม่ได้รู้สึกว่า ความรักสำหรับเรามันต้องขออ่ะ
ฉันว่า อันนี้เซนส์ของฉันนะ ที่ขี่นกยุงนกยุงเรียกชื่ออะไร
อะไรนะ
แม่สุรัตน์
พระสุรัตน์น่ะให้ความรักได้ใช่ไหม
ให้สติปัญญาให้ความรู้ค่ะ
อ๋อเหรอ แต่ไม่รู้พระรัศมีให้ความรักได้เหรอ
ก็ เป็นในเรื่องของนักแสดงได้เหมือนกัน
คือเหมือนมีคนไปขอเหมือนกันแต่ว่าสำหรับวุ้นวุ้นไม่เคยขอเลยเรื่องความรัก
ค่ะ
อืม
ขอแต่เรื่องงาน
อืม
แล้วก็ให้มันราบรื่นแล้วก็คือขออย่างที่เคยพูดไปหลายทีว่าขอให้มีงานแบบไม่ต้องแบบ
ไม่ขาดสาย
พีคมากขอให้มีเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ
แต่มีเรื่อยๆสม่ำเสมอ
และมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับเห็นบอกตอนสร้างพระแม่ลักษมีนี่ก็มีอุปสรรคเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหม
ใช่
มันเคยเจอแบบเป็นองค์
เป็นยัง
ยัง
เลย
ไงพี่บูเล่าให้ฟัง
ไงอะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อ่ะจะเล่า
หน่อย
เล่าเธอเล่าสิเธอเล่าเธอ
ให้ฟัง ฉันเล่าเองก็ได้
รู้เนี่ย
อันนี้ก็คือก็เก็บไว้20 ปี
อ๋อ
เวลาไปทำบุญกับมันอ่ะ ไอ้วุ้นมันลงตลอดแหละ
อืม
ลงคือหมายถึงว่าเหมือนแกตอน ไอ้
สัมผัสได้
สัมบัติได้ว่า
อ่าสัมผัสได้
อันนี้ แล้วอย่าให้ไอ้วุ้นถ่ายใคร
อ๋อ
มันจะเป็นสิ่งที่มันกลัวที่สุด
ดูดวงอ่ะ
ณตอนทำพิธี
มันจะทำพิธีนั่งอยู่เงี้ยถ้ามันจะบอกแกเลยว่าเดี๋ยวอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง1
ถ่ายเลยพูดเลย
2 3 4 คนที่สันดานอย่างนี้อย่าง
อ๋อ
ฉันไม่ใ
นี้อย่างนี้มันพูดหมดเลย
อ๋อ
ช่อาจารย์อุ๋ยนะ
แต่เป็นครั้งเป็นคราวแล้วแต่จังหวะ
ก็ไม่ได้จะเรียกมาได้
คือไม่ได้ตั้งใจคือแบบว่าเหมือนก็เคยมีเหตุการณ์บางอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเขียนออกมาแล้วก็มันตรงแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปตามทางนี้ไงเราก็รู้สึกว่าให้คนที่เขาเชี่ยวชาญอะไรดีกว่าเราก็
มันไม่เอา
ไปทางนี้ดีกว่า
ทำสาย สายธุรกิจสายอะไรไป
อ๋อ
แล้วตั้งแต่เด็กเด็กนี่คือสมัยเป็นนางแบบด้วยนะเป็น
อะไร
อืม
นางแบบเป็นพิธีกรความฝันของไอ้วุ้นอย่างเดียวเลยคือสร้างพระแม่ลักษมี
อ่
ใช่
ตั้งแต่เข้าวงการเลย
า
จริงตั้งแต่
10-20 ปีละ 10 ปี
10ก่อนยังไม่20 อ่ะ
ตั้งแต่เข้าวงการแรกๆเลยไหมครับพี่วุ้น
ใช่ใช่ คือแรกๆเนี่ยอาจจะยังเพราะว่าเราก็อาจจะรู้สึกว่าโหการสร้างคือเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากต้องมีเงินเท่าไหร่
ค่ะ อ่า
ต้องแบบไปติดต่อใครคือตอนนั้นเรายังเด็กเกินไปแต่
บุญถึงด้วย
อืม
ว่าเราก็มีความหวังแหละว่าวันหนึ่งอ่ะเราอยากจะสร้างเพราะว่าเราศรัทธาจริงๆ
ค่ะ
ไม่การสร้างพระใครก็สร้างได้เดินไปเสาชิงช้าซื้อมาตั้งก็ได้
อืมอืม
แต่จะบอกให้ว่าไอการสร้างพระแม้กระทั่งเป็นองค์เล็กๆนะ เอาไปตั้งอ่ะ แล้วมีคนไหว้หรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึงนะ
อืม
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.